สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Klean Food Channel ค่ะ วันนี้ EP 2 แล้วนะคะ ก็จะมารีวิว Vegan Superfood จากร้าน Lean Life นะคะ อันนี้จะเป็น รสที่เลือกมานะคะ จะเป็น ปังแผ่นวีแกน รสฟักทองญี่ปุ่น สูตรลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ โดยที่ ทางแบรนด์เนาะเขาก็ ระบุว่าอันนี้ทำมาจาก ฟักทอง แป้งข้าวโอ๊ตโฮลวีตแล้วก็ Flaxseed บดงาขี้ม่อน แล้วก็พีแคนนะคะ โดยเขาจะไม่ได้มีส่วนผสมของนมเนย ไข่ไก่ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ปกตินะคะ ตัวนี้ถ้าเราซื้อมาก็ สามารถเก็บได้ 7 วันในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบตุนไว้ทานหลายๆวันก็สามารถใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ จะ เก็บได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ หากจะนำมาทานก็ นำออกมาวาง ทิ้งไว้ข้างนอกประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้ายังไม่ละลายน้ำแข็งดีก็สามารถเอา เข้า ละลายน้ำแข็งด้วยไมโครเวฟได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาระบุมาว่ามี คาร์โบไฮเดรต 8 โปรตีน 7 แล้วก็ fat 5 นะคะ อันนี้น่าจะหน่วยเป็นกรัมค่ะ โดยที่ปริมาณ Calories ต่อแผ่นจะอยู่ที่ 105 Calories นะคะ กิโล Calories ต่อแผ่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนนะคะ เนื้อขนมปัง อันนี้คือเอาออกมาจากช่องฟรีซประมาณ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เก็บไว้ในช่องธรรมดา แล้วก็เช้าออกมานี่ก็ออกมาตั้งพักไว้ ด้านนอกนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะ นิ่มทานได้ปกติค่ะ ก็ตัวเนื้อของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะอุดมไปด้วยธัญพืชเมล็ดฟักทองนะคะ ตัวนี้เราซื้อมาจากร้าน Nature Farm ค่ะ สาขาอารีย์สัมพันธ์ 4 ราคาที่ 69 บาทนะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลย ขออนุญาตใช้ ส้อมนะคะ โอ้ยเนื้อเขานุ่มมากๆเลยค่ะ นี่เลย ดู texture นะคะ ก็คือมีงาขี้ม่อน แป้งโฮลวีตก็จะเห็นเป็นเม็ดๆเนาะ แล้วก็ ตัวแป้งฟักทอง ตัวเมล็ดฟักทองของเขาก็ เต็มเมล็ดดีค่ะ เดี๋ยวมาทดสอบรสชาตินะคะ ของเขาเนี่ยค่ะ ก็รสชาติจะค่อนข้างหวานน้อย แล้วก็ผิวสัมผัสค่อนข้างนุ่มเมื่อเทียบกับ พวกขนมปังคลีนของยี่ห้ออื่นๆนะคะ หอม มีความหอมตัว แป้งโฮลวีตแล้วก็ กลิ่นฟักทองอ่อนๆค่ะ คิดว่าหากใครเป็นสายชอบทานขนมปังเนาะ ทานเปล่าๆ หรือทานคู่กับกาแฟร้อน กาแฟดำ นมจืดอะไรเงี้ยค่ะ จะเข้ากันได้ดีมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่รักสุขภาพนะคะ เป็น Healthy Choice อีกอันหนึ่งเลยที่แนะนำมากๆค่ะ ยังไงลอง หาซื้อมาทานดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ